สวัสดีครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับบาสไดว่านะครับ ผมมีของแต่งมาลองใส่เจ้าตัว AIRITY นะครับที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่เจ้าตัวนี้ดูนะครับ อย่าง knob เนี่ยก็ที่เป็นตัวอย่างก็จะเป็น knob ทรงนี้ทรง knob ก๊อกตรงนี้นะครับ ไม่ทราบเห็นหรือเปล่านี่นะ แล้วก็เป็นทรงนี้ครับแล้วก็เป็น knob ตัวนี้ knob ตัวนี้ knob ตัวนี้เป็นไม่ใช่ยาง EVA นะครับ สังเกตดูดีๆไม่ใช่ยาง EVA นะครับ เป็น knob เหมือนทรงที่เป็นไม้ที่เป็นทรงโบราณโบราณหน่อยครับ แต่ว่าค่อนข้างแข็งแรง อย่างตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น knob ที่เป็นก๊อก เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าวิธีใส่หรือว่าเปลี่ยนอะไรเงี้ยยังไง ก่อนแรกเราก็ถอดแขนออกมาก่อนนะครับถอดแขนออกมา ทีนี้ครับมันจะมีรูตรงนี้เราก็ดึงรู หาตัวที่มันเกี่ยวได้ครับใส่เข้าไปในรูดึงออกมามันจะได้ไม่เป็นรอยครับอย่างผมก็ใช้คลิปหนีบกระดาษเนี่ยแค่นี้ครับแล้วผมก็มาดัดแปลงของผมเองประมาณนี้เองก็เสียบเข้าไปในรูครับ นี่อย่างนี้แล้วเราก็ ตั้งดีๆครับพอที่มันจะดึงออกได้ไม่ต้องออกแรงถึงขนาดกระชากออกครับค่อยๆเขี่ย เนี่ยครับประมาณนี้ค่อยๆเขี่ยออกมาเนี่ยครับออกแล้ว เนี่ยมันก็จะไม่เป็นรอยเนี่ยครับไม่เป็นรอย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรา แยกให้ดู ก็ประมาณนี้เนาะต่อไปครับมันก็จะมีน็อตตัวเนี้ยมันจะ หยอดน้ำยากันคายไว้มันค่อนข้างแข็งครับทีนี้เราก็หาไขควงปากแบนอะขันสักนิดนึงก่อนแล้วค่อย เอาไขควงแฉกค่อยๆขันออกมาครับอย่างผมเป็นคนมือลื่นเนาะก็หาผ้าหาอะไรจับหน่อยครับจับไว้นิดนึง แล้วเราก็ขัน เนี่ยครับมันจะดังเปี้ยเลยนิดนึงเพราะเพื่อไม่ให้หัวน็อตเป็นรอยครับแล้วก็ขันออกเนี่ยครับออกง่ายแหละ เนี่ยที่ผมบอกหยอดน้ำยากันคายก็คือสีฟ้านะครับเป็นน้ำยาสีฟ้าเนี่ยคือน้ำยากันคาย แล้วก็แกะออกมา ลูกปืน knob เดิมของตัวเจ้า AIRITY นะครับมันมีความพิเศษนะครับ มันเป็นลูกปืน CRBB นะครับตัวนี้สังเกตที่ฝานะครับมันจะไม่เหมือนลูกปืนธรรมดาเป็นฝาสีทอง ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ เนี่ยครับเป็นฝาสีทองทองแล้วก็มีขีดข้าง spool ครับเป็นลูกปืน CRBB แบบใหม่ถ้าแบบเก่าของ Daiwa จะเป็นสีดำสีดำทั้งตัวเลย พี่ๆเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นอยู่ที่เป็นลูกปืนสีดำๆที่เขาเรียกว่า CRBB รุ่นเก่าครับแต่รุ่นเนี้ยมันจะเป็นรุ่นใหม่ เดี๋ยวผมจะ ใช้ knob เป็นทรงนี้แล้วกันนะครับลองมาใส่ตัวนี้ดูนี่ทรงนี้ อยากให้ลองเทียบดูกับเจ้าตัวนี้ครับนี่เป็น knob ทรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Emerald Dash Air นะครับตัวนี้ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นแขนคู่ก็คือผมมีจุดประสงค์ก็คือ อยากให้เพื่อนๆอ่ะลองเปิดใจดูครับว่าตัวเนี้ยเพื่อนๆเข้าใจพี่ๆเข้าใจอยู่แล้วแหละว่า ส่วนมากเขาไว้ตกหมึกกัน ก็เลยอยากให้ พี่ๆเพื่อนทุกท่านอ่ะลองเปิดใจรับเจ้าตัวนี้ดูครับตัวนี้ก็เป็น handle คู่เหมือนกัน ซึ่งถามว่ามันไปตกหมึกได้ไหมก็เหมือนกับตัว เจ้าตัวนี้แหละครับเหมือนกัน แต่เวลาจับมันอาจจะไม่ถนัดใช่ไหมครับผมก็เลยจงใจที่จะเลือก knob ตัวเนี้ยลองเอามาใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวลองเทียบกับเจ้าตัวนี้ดู ผมคิดว่าน่าจะ ใช้ได้เท่ากัน ความสวยไม่ต่างกัน เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าในกล่องเนี่ยเขาจะ แถมอะไรมาให้เราบ้าง ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เราเอาไว้เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเผื่อไม่เห็น เนี่ยขันน็อตตัวนี้ครับตัวเนี้ยมันจะติดเวลาแพ็กเกจมันมาครับฝามันจะติดกับตัวกระดาษ ถ้า อยากให้แพ็กเกจมันดูสวยๆครับ ขันออกเลยใช้ตัวนี้ครับเกี่ยวลงไป ในรูครับแล้วก็ขัน ค่อยๆขันนะครับค่อยๆขันไปเรื่อยๆครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันจับไม่ถนัดผมกลัวแพ็กเกจมันจะขาด พอมันเริ่มออกปุ๊บเราก็ ค่อยๆหมุนออกครับ ภายใน ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นของแถมที่เขาแถมมานะครับแถมมาในกล่อง เหล็กตัวนี้ครับเหล็กตัวนี้ก็ใช้มาดึงตัวฝาปิดของเดิมได้ครับสอดเข้าไปในรู แต่ที่ผมไม่ชอบเพราะว่า เส้นมันเล็กไปก็เลยชอบใช้คลิปหนีบกระดาษมากกว่าเขาจะไม่แถมลูกปืนมาให้นะครับให้เราใช้ของเดิมเอา ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเวลาประกอบมากนะครับเราจะใช้แหวนของเดิมนะครับที่ติดอยู่กับตัว handle เนี่ยใส่เข้าไปก่อนก็ใส่ลูกปืน ทีนี้ครับเรามาใส่ knob พี่ๆเพื่อนๆก็ทาจาระบีหรือว่าหยอดน้ำมันไว้หน่อยครับไม่ให้มัน เป็นรอยมาก ใส่ลงไปครับทีนี้มาดูระยะตรงนี้ครับสังเกตระยะตรงต้นตรงนี้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันห่างออกมาอย่างนี้เยอะเกินเนี่ยครับเราก็เอาแหวนออกเพื่อความสวยงามครับไม่มีอะไรถ้าอย่างสมมุติเฉยๆนะครับว่าเราเอาแหวนตรงนี้ออก แล้วเราใส่ไป เนี่ยครับมันก็จะเหลือระยะอยู่ ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับอยู่ที่เราไล่ให้มันแน่นแต่ว่าผมอ่ะจะใส่ให้มันครบดีกว่า ก็คือใส่เข้าไป ใส่ลูกปืน ทีนี้ใส่น็อตลงไปครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนตัวบนนี่นะครับใส่ลงไปแล้วก็หาตำแหน่งหาอะไรให้ดีนะครับต่อไปเราก็ใส่น็อต ก็เหมือนเดิมครับ ขันไปก่อน ใช้ไขควงแฉกนะครับขันไปก่อน แล้วก็ น็อตทุกตัวต้องแน่นนะครับไม่มีน็อตตัวไหนที่คลายแล้วก็ให้มันหลวมอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับต้องแน่นทีนี้เราก็ใช้ปากแบนนะครับเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้หัวน็อตเป็นรอยก็คือขันอัดเข้าไปเลยนี่ครับมันมีระยะคอนของตัวเสาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยครับลองขยับเข้าซ้ายขวาเงี้ยครับขยับไปทางซ้ายทางขวาเงี้ยครับแสดงว่า เราควรใช้พวกแหวนรองตัวนี้ครับหนุนเข้าไปให้มันแน่นหน่อยเพื่อไม่ให้เวลาหมุนความรู้สึกเวลาหมุนมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะครับอย่างเงี้ยครับคือแน่นแล้วของผมมาแน่นเนี่ยแล้วก็หมุนปกติครับ พอหมุนปกติปุ๊บเราก็มาใส่ตัวนี้ ขัน พอหมดมือเราที่จะขันไม่ได้ครับเราก็ใช้ตัวเครื่องมือ แต่อย่างเนี้ยครับผมจะไม่ใช้ตัวไอ้นี่เนาะ สังเกตนะครับผมจะเอามือเนี่ยคาไว้ปกติ ผมจะมาหมุนที่ knob แทน อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวฝาเนี่ยครับเป็นรอยเนี่ยครับมันเดี๋ยวมันไม่สวย แล้วก็หมุนครับหมุนที่ตัว knob นี่ครับหมุนเอา เนี่ยครับแน่นแล้วเนี่ยสังเกตดูฝาจะไม่เป็นรอย ทีนี้ของเราก็หมุนปกตินะครับ แน่นแล้ว ทีนี้มาลองใส่กระรอกดู นี่ครับ สวยขึ้นเป็นกองเลย เนี่ยครับมันจะทำให้เวลาเราหมุนนะครับถ้าเราใส่ knob แน่นนะเวลาเราหมุนนะมันจะได้ feel ที่แบบว่าไม่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาหมุนมันจะขยับเข้าขยับออกไงครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ knob ทรงเนี้ยมันจะคล้ายๆตัว Emer Air เนี่ยครับเหมือนกันเลย ผมเลยอยากจะบอกว่าอยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ลองเปิดใจเจ้าตัวนี้ดูครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยน้ำหนักเบากว่า Emer Air นะครับ Emer Air ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหนักอยู่ประมาณ175 กรัมแต่เจ้าตัวเนี้ยครับ150 กรัม ตัวเหมือนจะเป็นแบบโลหะ ทั้งตัวนะครับแต่ว่าเบามาก ลอง ผมอยากจะลองแบบว่าใส่ไส้2อันมากเลยแต่ว่าพอดีว่ามันมีแค่อันเดียวก็เลยเนี่ยครับลองดู พอเปลี่ยนเป็นตัวนี้แขนคู่ครับเปลี่ยน knob ตัวเนี้ยแล้วมาใส่แขนคู่ครับสวยมากนะครับ ลองเทียบกันดู ก็ประมาณนี้แหละครับ ไงก็ลองขอฝากเจ้าตัว AIRITY ปี 2023 ทั้ง 2 โมเดลไว้ด้วยนะครับทั้งตัวแขนคู่แล้วก็แขนเดี่ยว ผมบอกได้เลยว่าดีแน่นอน เบาอึดทนครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเหมือนเดิม ฝากช่อง YouTube Channel Facebook แล้วก็ Instagram ของ Daiwa Thailand ไว้ด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำอะไรให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมหรือว่า ได้ดูคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ผมจะพยายามหาสิ่งของที่ เพื่อนๆพี่อยากรู้หรือว่าอยากให้ทำรีวิวอ่ะจะพยายามมาทำให้ได้เยอะที่สุดเวลาเราไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยเราจะได้กลับมาทำเองได้โดยที่เราค่อยๆทำค่อยๆอย่างเงี้ยครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเองครับขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ